ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายเบิงน้ำท่วมพี่น้อง เบิง <laughs> ข้างหลังผมครับน้ำท่วม น้ำท่วมถนนทาง เส้น ห้วยทรายนะครับ จากดงบังไปดงสง่านะครับน้ำท่วมหนทางนะครับ ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ คุณนะครับน้ำท่วมทางนะครับ นะครับถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ท่วมให้หน้ากูดะ ท่วมมดท่วมเขานะครับ นี่ครับ ถนน <coughs> น้ำท่วมนะครับนะ รถ มอเตอร์ไซค์รถหยังจะลำบากแน่นะครับนะน้ำท่วม นี่ครับ น้ำท่วมถนน ลัดลงมา ท่วมถนนลงมาลงห้วยพุ่นนะครับ ห้วยทรายนะครับ ถ่ายให้เบิ่ง360องศาครับ ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง <coughs> คุณนะครับ ต้นไม้ขาดจังวังนะครับนะ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมถนนนะครับ โอ้ดะอุ้ยน้ำครับเป็นตะย่านนะครับเนาะเบิ้งข้างหลังผม คุณนะน้ำห้วยทรายนะครับทางต้นไม้ โคนหลายต้นนะครับคุณนะ ผมถ่ายให้เบิ้งนะครับ ถนนสภาพถนน นะครับท่วมท้องไร่ท้องนานะครับ ถนนน้ำท่วมนะครับคุณนะ ครับ รถน้อยก็สิไปลำบากแน่นะครับเด้อ มันท่วมนะครับ ครับเบิ้งท่วมถนนนะครับ ผมถ่ายเบิ้ง นะครับ มอเตอร์ไซค์ขับบ่แข็งก็สิ พาหายลมได้นะครับเนาะ ครับเบิ่งน้ำท่วม พระเจ้าก็ตึกป่ากันแจ้วนะครับเนาะ ครับ ถ่ายเบิ้ง ครับ ต้นไม้ โคนเลยครับต้นยาง กับฟังห้วย นะครับ ด้านนี้ก็ท่วมนะครับ ด้านนี้ครับ ไปดงสง่านะครับน้ำท่วม เอาเนาะครับเนาะเบิงน้ำกันครับ ไปครับบานนี้ลุยไปน้ำกันครับ มอไซค์ลุยน้ำ เสี่ยงชีวิตกับเมียนะครับ เมียเป็นโซเฟอร์เบิงน้ำกันไป ไปเท้า ลุยน้ำอย่าไปแห้งแล้วเด้อ เมื่อกันเด้อ โอ้ย เบิ่งน้ำพี่น้องโอ้ยค่อยไปค่อยไปเท้า เบิ่งครับโอ้ย